เหมือนจะแค้นฝังหุ่นนะพี่น้อง จึงได้จัดการหาเครื่องบินรบเทพมาต่อกรกับกองทัพอิสราเอล และหนึ่งในตัวเลือกนั้นก็คือเครื่องบินรบเทพจากจีนนะครับ ที่มีข่าวว่ากองทัพอิหร่านนั้นจะซื้อเครื่องบินรบเทพรุ่น J สิบ C จากจีนนะครับ พร้อมกับระบบต่อต้านอากาศยานจากจีนด้วยมาช่วยเสริมกองทัพในการรับมือกับกองทัพอิสราเอลหากมีการสู้รบในอนาคตกันเกิดขึ้นอีกนะครับพี่น้องหลังจากที่สั่งซื้อเครื่องบินรบเทพจากรัสเซียรุ่นซูสามสิบห้าไปหลายลำ แต่ส่งมาได้แค่สี่ลำเท่านั้นนะครับ จึงหันเหไปซื้อเครื่องบินรบจากประเทศจีนซะเลยนะครับ ที่ระบุว่าสั่งซื้อมากถึง สี่สิบถึงหนึ่งร้อย ลำเลยนะครับ ตามการรายงานของสื่อต่างประเทศได้รายงานไว้ คาดว่างานนี้ถ้าหากรุ่น เจ สิบ ที่เป็นเครื่องบินรบเทพจากจีนมาประจำการในกองทัพอิหร่านแล้ว น่าจะต่อกรกับกองทัพอิสราเอลได้ในต่อไปนะครับ แต่คาดว่ากว่าจะส่งได้แต่ละลำคงใช้เวลานานหลายปีเหลือเกินนะครับพี่น้อง สั่งเป็นสี่สิบ